หลายคนเนี่ยก็นับถอยหลังกันเพราะว่าไม่ถึงสองสัปดาห์ก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ แต่ว่าปีนี้เชื่อว่าจะคึกคักมากขึ้นนะครับคุณสิริมาเพราะว่าไม่ใช่แค่ห้าจังหวัดที่สามารถจัดงานเคาท์ดาวน์ได้แต่ว่าศบคนี่อนุญาตเพิ่มมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ มีหลายจังหวัดที่เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมเคาท์ดาวน์นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หนึ่งในจังหวัดที่เขาเตรียมมาตั้งนานแล้วก็คือจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าช่วงนี้คึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ทางจังหวัดภูเก็ตยืนยันความพร้อมในเรื่องของการจัดงานค่ะ โรงแรมบางแห่งบอกแบบนี้นะคะ ยอดจองที่พักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เขามีการจัดงานกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ที่หาดป่าตองคึกคักไหมคะ ดูค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักนะคะ บางส่วนเนี่ยค่ะ ถ้าไปดูต่างชาติบางคนเขาไม่สวมหน้ากากอนามัย
ครับ เออ
เนี่ยค่ะ พอไม่สวมหน้ากากอนามัยก็ทำให้ผู้ประกอบการในพื้นที่กังวล แต่ก็อยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวมากๆ แล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่จะได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เดียวว่าถ้าเปิดตอนนี้แล้วอย่าปิด เพราะเราอ่ะมีเงินก้อนสุดท้ายที่จะลงตรงนี้แล้ว ถ้าเขาปิดอีกเราก็หมดแล้ว
เนี่ยค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนของทางผู้ค้าที่ไปขายของในหาดป่าตองเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนผู้ประกอบการโรงแรมบางแห่งบอกแบบนี้นะคะ ว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับค่ะ นับตั้งแต่เริ่มโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่อด้วยเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่ต้องกักตัวตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน รวมไปถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่เขาบอกว่ามีส่วนช่วยได้มากก็ทำให้อัตราการจองห้องพักนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี่แหละค่ะ
เนี่ยเราก็วางไว้นะครับว่าเราคาดการณ์เนาะว่ามันจะดีขึ้น แต่การจะดีขึ้นแค่ไหนเนี่ยยังไม่ทราบ แต่ปัจจุบันที่เราทำมาจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ Test and Go ถึงปัจจุบันเนี้ยคือมันดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราก็อาจจะแบบคิดบวกนิดนึงว่า
ส่วนที่ย่านเมืองเก่าค่ะคุณผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะไปชิมไปช็อปไปแชะไปถ่ายรูปกันนะคะ อย่างเมืองเก่าใครไปภูเก็ตก็ต้องแวะไปใช่ไหมคะ
ถนนดีบุกนะถนนภูเก็ต
ครับ
เป็นยังไงคะเนี่ยค่ะ
อย่างนี้ ครับ บรรยากาศชิลได้รูปมา สองพัน รูปอัพได้ถึงปีหน้าเลยครับคุณสิริมา
ค่ะก็เวลาถ้าจะไปนี่ต้องเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเยอะๆเหมือน
ร้านอร่อยเขาก็เยอะด้วยนะอาหารที่
อ่า
ค่ะ
เมืองภูเก็ตนะครับ
ก็จะได้เก็บรูปมากันโพสต์กันเยอะๆข้ามปีนะคะผู้จัดการร้านขายของฝากเขาบอกนะคะว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากเดิมมากแล้วก็เชื่อว่าถ้ามีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมไปถึงกิจกรรมเคาท์ดาวน์เนี่ยค่ะจะช่วยทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตสามารถที่จะคึกคักขึ้นมาได้ค่ะ
ประชาชนทั่วไปบางกลุ่มเนี่ยอาจจะมีความกลัวกลัวกลัวบ้างอะนะคะแต่ก็แต่ก็มั่นใจในระดับหนึ่งอะนะคะซึ่งเขาคิดว่าอาจจะช่วยช่วยได้อะค่ะช่วยได้ในส่วนหนึ่งอะนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันกิจกรรมนี้ผ่านไปเจ้าก็มองว่า มันก็เป็นผลดีนะผลดีผลดีแน่นอนนะ
เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม้ว่าเมื่อวานนี้มีข่าวว่า
ครับ
ภูเก็ตเนี่ยค่ะมีคนเป็นโอมิครอนแล้วนะแต่ว่าทางจังหวัดเขาก็ยังเตรียมความพร้อมนะคะ
อ่า
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาเลือกให้จังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่จะมีการจัดงานเคาท์ดาวน์นะคะเขาเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม มีการแสดงของศิลปินชาวไทยและต่างชาตินะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจุดพลุ สองหมื่น นัด
อืม
เป็น
โอ้
เรื่องของการจัดกิจกรรมในช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็จะมีการจัดงานแบบ New Normal ภายใต้มาตรการสาธารณสุขค่ะ ตอนนี้ถ้าไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าภูเก็ตนะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด ธันวาคม มี หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน ชาติที่ไปมากที่สุดก็คือรัสเซีย รองลงมาเป็นเยอรมนีแล้วก็อังกฤษค่ะ นอกจากภูเก็ตแล้วนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการจัดงานเคาท์ดาวน์เนี่ยค่ะ ก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระยอง แล้วก็นครราชสีมานะคะ แล้วก็อีก สี่สิบสี่ จังหวัดที่บอกว่าอยากจะจัดงานด้วยนะคะสำหรับการเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ อืม
เนี่ยค่ะเป็นไงนะที่ภูเก็ต
บรรยากาศดีครับ
คุณชสานี่
อืม
ครับ
ต้องไปซะหน่อยนะ
อ่าภูเก็ตนี่คุณธิดารัตน์เพิ่งไปมาไงฮะบรร
อ่า
แต่
ยากาศคึกคักมากขึ้นไหมครับคุณธิดารัตน์
เออแต่ว่าเห็นในภาพไม่เอาจริงๆแล้วคึกคักมากขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ถนนคนเดินนี่ตรงเมืองเก่านี่คนเยอะ
อืม
อืม
ขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วตรงหาดทรายหาดอะไรโอ้คนเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะจะเห็นได้นะคะ
ครับ
จังหวัดภูเก็ตก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ตอนนี้มีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ หลายคนวางแผนเดินทางไปเคาท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
ครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์โอมิครอนไม่ใช่ในเมืองไทยนะคะ ในต่างประเทศที่ทำให้หลายคนเนี่ยค่ะ เกิดความกังวลแล้วก็อาจจะชะลอการเดินทางได้ในช่วงนี้นะคะ
อืม
การบริโภคในประเทศการกระตุ้นในประเทศก็มีความจำเป็นด้วยค่ะ
ครับ การกระตุ้นการบริโภคในประเทศนี่แหละฮะที่ต้องบอกว่าจำเป็นแต่ว่าจำเป็นที่ว่าหลายคนก็บอกว่าเงินในกระเป๋าเองก็จำเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะมีของขวัญจากรัฐบาลช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับจริงๆพูดเรื่องนี้กันมาประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์สัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนแล้วนะครับคุณสิริมา
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่รัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะเคาะนะคะว่าของขวัญปีใหม่จะมีอะไรบ้างนะคะ
โอ้เคาะวันแล้ว
ตอนนี้กระทรวงการคลังบอกแล้วนะคะว่าเตรียมเสนอเป็นชุดมาตรการนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการบริโภคในประเทศ ที่เขาบอกว่ามาตรการเดิมเนี่ยค่ะจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นต้องติดตามนะคะว่าพรุ่งนี้ครม.จะมีการเคาะมาตรการอะไรออกมาบ้างนะคะ หลายคนอาจจะกำลังลุ้นนะคะคุณผู้ชมว่าของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลจะมอบให้มีอะไรบ้าง
ครับ
บางคนเก็งข้อสอบไว้นะคุณวิริศบอกว่าคนละครึ่ง
คนละครึ่งต้อง
มีต่อแน่ๆอ่าช็อปดีมีคืนอ่ะคุณก็เก่งเอาไว้ใช่ไหม
เขาอยากให้มี ช็อปดีมีคืนอ่า <laughs> ใช่
ดิฉันก็อยากจะให้มีเหมือนกันนะเพราะว่า
รู้สึกเก่งทุกข้อเลยนะครับ
เอาเก่งทุกข้อข้อไหนที่เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ประโยชน์เราก็อยากให้มีนะคะอย่างช็อปดีมีคืนเขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าหากว่าเหลืออีกเจ็ดวันก็สามารถที่จะเอาเงินในกระเป๋าเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยได้ถ้าหากว่าได้รับประโยชน์จากเงินคืนภาษีนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าทางปลัดกระทรวงการคลังบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้ได้มีการพิจารณาดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจต่างๆแล้วเขาสรุปชุดมาตรการของขวัญปีใหม่ออกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพรุ่งนี้ครม.จะเคาะอะไรออกมาบ้างค่ะ
ของขวัญปีใหม่มีมีไม่ต้องห่วงมีมีของขวัญปีใหม่มี ก็ก็เดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะเข้าครมนะครับเข้าเข้าครมทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว อันนั้นแบงก์รัฐเขาไม่ต้องเข้าครมในส่วนที่เขาทำได้เองมันจะมีส่วนที่เขาต้องขออะไรเราบ้างอันนี้ก็จะต้องเข้าครมเดี๋ยวก็จะเอาเข้าครมวันที่ยี่สิบเอ็ด
ต้นปีหน้าก็ไม่มั่นใจอีกนะคะว่าช่วงเวลาที่เหลือจะสามารถจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ซื้อสินค้ากันเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้หรือไม่เรื่องของช็อปดีมีคืนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังท่านปลัดกระทรวงคมนาคมเมื่อสักครู่บอกว่าเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ครม.จะเคาะนะคะว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะคะขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจกเงินคืนหรือว่า cashback ให้กับประชาชนเนี่ยค่ะลดดอกเบี้ยด้วยสำหรับคนที่เป็นผู้กู้มีวินัยชำระหนี้ดีแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่กันไปด้วยนะคะอย่างผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณวิทัยรัตนากรบอกนะคะว่าธนาคารออมสินเนี่ยค่ะเตรียมจ่ายเงินคืนหรือว่า cashback จำนวนห้าร้อยบาทให้กับคนกู้ที่มีวงเงินสัญญาสินเชื่อไม่เกิน สองแสน บาทและชำระหนี้ดีต่อเนื่องเป็นเวลาสามปีเป็นของขวัญปีใหม่นะคะเช่นเดียวกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะคุณฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธอสบอกนะคะว่าเดี๋ยวมี cashback เหมือนกันสำหรับผู้กู้ที่มีวินัยชำระหนี้ที่ดี สี่สิบแปด งวดต่อเนื่องจำนวน หนึ่งพัน บาทกรณีมีวงเงินกู้ไม่เกิน สอง ล้านบาทแล้วก็ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ส่วนธกสค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะลดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริงสำหรับผู้กู้ที่ชำระหนี้ในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคมปีนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าแต่ว่าไม่เกินคนละ หนึ่งพัน บาทโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากโดยตรงนะคะเชื่อว่าเกษตรกรจะได้รับประโยชน์ถึง สาม ล้านคนค่ะส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวหลายคนเรียกร้องนะคะบอกว่าเอ๊ะจะจะมีของขวัญหรือเปล่านะเพราะว่าเราเที่ยวด้วยกันห้องที่ให้เอาไว้เนี่ยค่ะมันเต็มสิทธิ์หมดแล้ว
ครับ ครับ
มีแน่นอนนะคะคุณยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกนะคะว่าเตรียมเสนอครม.เหมือนกันของงบประมาณค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทดำเนินโครงการเราเที่ยวด้วยกันในระยะที่สี่โดยจะให้สิทธิ์โรงแรมที่พักอีกสองล้านสิทธิ์
อื
อื
ครับ
คุณเชอสารคุณเตรียมมาไว้เลยนะ
ยังมีอีกแปดห้องแปดคืนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ย
สองล้านสิทธิ์
ต้องอยู่ในสองล้านแล้วนะฮะ
แต่สิทธิ์เดิมมันเต็มแล้วไงต้องขอใหม่ต้องมาใช้สิทธิ์ในสองล้านสิทธิ์ใหม่นี่นะคะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศช่วงต้นปี
ใช่เนี่ยเราใช้สองล้าน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ
เห็นภาพแล้ว
ครับ
ค่ะ
ร่างกายอยากปะทะเหมยขาบสักครั้งหนึ่งครับ
อื ม
เออนะฮะจริง
ต้องรีบไปในช่วงนี้นะเพราะหลังจากนี้ไม่ทันแล้วอากาศ
ครับ อ่
ๆอ่า
อาจจะแบบว่าอุ่นขึ้น
า อุ่นขึ้นใช่ไหม
ไม่
อ๋อจริงๆมี
ค่ะ
ได้เจอหมีค่ะ
ข่าวดี
ครับ
ช่วงสักปลายปีเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่หัวอากาศจะหนาวเย็นยิ่งกว่าช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
เอาเหรอ
อีก ดังนั้นคุณเชอสาร
อืม
ครับ
ค่ะ
จองได้จองเลย
เตรียม
ผมให้ทีมงาน
เตรียมรอเคาะก่อน
กดบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ว่าคุณวีริศพูดไว้ เดี๋ยวผมจองไปแล้วไม่เจอนี่ผมจะกลับมาหาคุณวีริศนะฮะ
เออ
เนี่ยคนนี้แหละต้องร้อนร้อนหนาวหนาวๆแทนแล้วนะคะ
นะ ครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้คนละครึ่งก็อยากมีช็อปดีมีคืนก็อยากได้นะคะแต่ว่าคนที่กำลังจะมองหาหรือว่าคนที่อยากจะซื้อรถตอนนี้เขาก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะได้ส่วนลดจากรัฐบาลหรือเปล่าเห็นบอกว่าอาทิตย์นี้มีการเข้าที่ประชุมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหมีเหมือนกันนะคะบางคนก็ลุ้นนะคะบอกว่ารถที่ไปดูเมื่อตอนที่มหกรรมยานยนต์ที่เขาจัดเนี่ยค่ะอยากจะจองแย่ละอยากรู้ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะมีมาตรการอะไรกระตุ้นนะคะคุณผู้ชมคะมีข่าวลือมาแบบนี้นะคะว่าเขาจะลดราคาเป็นแสนบาทเหมือนกันแต่ว่าต้องลุ้นนะคะมาตรการรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ
ครับ อืม
อี วี เนี่ยค่ะที่กระทรวงพลังงานเขาจะเสนอให้ครม.ได้มีการเคาะด้วยเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งภาคเอกชนเขาบอกแบบนี้นะคะว่าอยากจะเห็นมาตรการจูงใจรถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้งานรถ อี วี ให้ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ มาตรการจูงใจให้คนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี เนี่ยค่ะก็คาดการณ์เหมือนกันนะคะว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีหน้านะคะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะคนที่จะเตรียมซื้อรถใหม่หลายคนบอกนะคะว่าก็รอมาตรการจากภาครัฐนี่แหละค่ะ
ลดหนึ่งแสนนี่เราเรารู้สึกว่า
โอ้โฮผมก็ยังหนักใจอยู่นะเท่านั้นน่ะอืมเพราะว่า อย่างน้อยก็คือผมก็มีครอบครัวเนาะแล้วรถอย่างเงี้ยก็คือไปถ้าลูกคนหนึ่งอะผมกับภรรยามันก็เต็มคันแล้วก็ถ้ามันออกมาจริงๆก็ ก็โอเคนะผมก็คงจะตัดสินใจซื้อ ได้ไม่ยากอืม
อ่าเพราะว่ารถไฟฟ้า มัน ไงล่ะ ไอสถานีน้อย การชาร์จนานเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดอยู่ตรงนี้ ถ้าราคามันใกล้ๆรถน้ำมันนะน่าสน ตอนนี้มันยังแพงอยู่
ปัจจัยเรื่องราคานี่ถือว่าสำคัญมากนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นผู้บริโภคที่เขาไปดูรถแล้วก็อยากจะซื้อคันใหม่ส่วนภาคเอกชนเขาก็อยากเห็นมาตรการกระตุ้นการใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั้งระบบโดยเฉพาะรถยนต์เชิงพาณิชย์นะคะอย่างเช่นรถบัสรถแท็กซี่รถขนส่งรถบรรทุกรถหัวลากเป็นต้นนะคะก็จะเกิดความต้องการใช้ทั้งระบบมากกว่าการใช้งานส่วนบุคคลแล้วก็จะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศด้วยนะคะประหยัดพลังงานลดต้นทุนโลจิสติกส์สถานีชาร์จการสร้างแบตเตอรี่รวมไปถึงกระตุ้นฝั่งของผู้ผลิตยานยนต์ให้เห็นความคุ้มค่าในการลงทุนในประเทศไทยด้วย
ครับ
ส่วนในแง่ของมาตรการภาษีค่ะเขาบอกว่าควรจะต้องปรับให้มีความสมดุลกันทั้งระบบแม้ว่าตอนนี้จีนจะได้สิทธิประโยชน์จากการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ แต่ว่าการนำเข้ารถบัสสาธารณะขนาดใหญ่ยังคงเสียภาษีนำเข้าอยู่นะคะทางภาคเอกชนก็เลยบอกว่ารัฐควรจะปรับโครงสร้างภาษีให้เกิดความเหมาะสมเพื่อส่งเสริมการผลิตในประเทศด้วยค่ะ
ถ้าเราทำรถใหญ่คันหนึ่งเนี่ยเหมือนกับทำรถเล็กเจ็ด เจ็ดคัน มันก็จะทำให้โรงงานแบตเตอรี่เนี่ยมันมีvolume เพียงพอที่จะทำให้เกิด economy of scale ในการแข่งขัน และแถมไอ้รถใหญ่เนี่ยมันลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดการนำเข้าพลังงาน แล้วก็ มีผลตอบแทนทางด้านการลงทุนที่ชัดเจน
มีรายงานข่าวนะคะว่าคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติจะเสนอมาตรการจูงใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ อี วี ทั้งการลดภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรให้ที่ประชุมครม.ได้พิจารณาในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะใช้งบกลางค่ะวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาทเป็นเงินอุดหนุนส่วนลดเพิ่มเติมสำหรับสำหรับรถ อี วี ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทนะคะขนาดแบตเตอรี่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงส่วนลดสูงสุดค่ะคุณธิดารัตน์เผื่อจะซื้อคันใหม่ฟังดีๆนะคะเขาบอกว่าอยู่ไม่เกินคันละ
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
อื
อันนี้บอกว่าเหมือนโครงการรถยนต์คันแรกในอดีตเลยนะคะแล้วก็จะปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์ไฟฟ้าลดลงจากร้อยละแปดเหลือร้อยละสองแล้วก็ลดภาษีนำเข้าศุลกากรลงเหลือร้อยละสี่สิบค่ะจากปัจจุบันภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนที่ได้รับการยกเว้นภาษีตามความตกลงการค้าระหว่างประเทศส่วนรถเป็นรถไฟฟ้าจากยุโรปเนี่ยค่ะจะต้องเสียภาษีนำเข้าร้อยละแปดสิบรถที่เป็นรถไฟฟ้าจากญี่ปุ่นร้อยละยี่สิบซึ่งก็ตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะให้มีคนที่ใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
ม
สามแสน คันภายใน ห้า ปีค่ะ
ประเด็นเรื่องของภาษีเองน่าคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่เขามีการประมาณการหรือประเมินกันไหมครับว่ามันจะส่งผลต่อรายได้ของรัฐที่จะหายไปขนาดไหนครับ
มีผลแน่ๆนะคะถ้าเก็บภาษีได้น้อยลงอะค่ะคุณเชอสารคุณธิดารัตน์รายได้ของภาครัฐก็จะหายไปแต่ว่ามีการไปถามคำถามนี้กับอธิบดีกรมศุลกากรบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงทางกรมเนี่ยก็พร้อมปฏิบัติตามนโยบายการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐแล้วก็มีการคำนวณคร่าวๆนะคะคาดว่าจะไม่กระทบกับการจัดเก็บรายได้มากนักด้วยค่ะเพราะฉะนั้นต้องรอดูนะคะว่าวันพรุ่งนี้นะคะครม.จะเคาะมาตรการกระตุ้นการตัดสินใจการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของประชาชนผู้
อืม
อืม
บริโภคขนาดไหนนะคะเพราะนอกเหนือจากการที่จะช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วยแล้วเนี่ยค่ะก็จะทำให้อากาศหรือว่ามลพิษในบนท้องถนนเนี่ยมันลดลงตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ราคารถก็น่าสนใจส่วนรถนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะส่วนลดของราคารถอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะต้องรอดูว่าหลังจากที่รัฐบาลมีการออกมาตรการจูงใจมาแล้วเนี่ยจะทำให้คนตัดสินใจซื้อรถคันใหม่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ามากน้อยขนาดไหนนะคะแต่ว่าบางคนก็บอกเหมือนกันนะคะว่าโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ
อืม ครับ
มีรถแล้วแต่ถ้าขับขับไป
อืม
แล้วบังบังเอิญว่าไฟมันหมดทำไงอ่ะ
อ่
ครับ
อ่าก็ต้องไปรอดูด้วยนะคะว่าระหว่างทางเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการใช้มากน้อยขนาด
า
ครับ
ไหน ย้ำกับคุณผู้ชมนะคะ ต่างประเทศเขาก็มีมาตรการกระตุ้นการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างยุโรปเนี่ยชัดเจนนะคะ
ครับ
ครับ
บางประเทศเขาบอกว่าถ้าเกิดขับรถไฟฟ้านะ
อืม
ขึ้นทางด่วนฟรีเลยนะ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าประเทศไทยเป็นแบบนี้ฉันว่าก็จูงใจเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ
ของเราก็ฟรีช่วงปีใหม่ไปก่อน
หรือว่าบางประเทศ อ่าช่วงปีใหม่
อ่า
สองสามวันนะคะคุณเชอสาร
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ก็ฟรีเป็นช่วงปีใหม่แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะคะ
ครับ
ครับ
ของคุณผู้ชมแบบนี้นะ
ครับ เอ่อแต่ประเด็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสำคัญนะ
ค่ะ
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยผมเห็นเพื่อนก็อยู่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีที่ชาร์จ
อืม ค่ะ
อี วี เนี่ยที่คอนโดมิเนียม สาม จุด
ครับ
อืม
ไม่เคยเต็มนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเต็ม
อืม
ต้องมีการต่อคิวรอ
อ๋อ
อ่า
เพื่อที่จะมีการชาร์จไฟแล้ว ดังนั้นน่าจะเป็นเทรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังจับตาแล้วก็น่าจะมีการซื้อเพิ่มมากขึ้น
โดย
ครับ
สำหรับรถไฟฟ้า
เฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เขาบอกว่าเขาเริ่มที่จะไปสนใจแล้วก็ดูที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ากันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
เขาบอกว่ามีความคล่องตัวสูงมาก ถ้าหากว่าใช้ในเมืองเนี่ยค่ะไม่จำเป็นต้องใช้รถที่มีเครื่องแรงๆก็ได้
อืม
แต่ว่าใช้รถที่คันเล็กๆ
ใช่
สะดวกสบาย แล้วก็เชื้อเพลิงเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะไปสู่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ว่าสำคัญเลยคือเรื่องราคาที่
ครับ
ค่ะ
จะเป็นส่วนที่จะช่วยทำให้ตัดสินใจซื้อรถคันใหม่เป็นรถประเภทไหน เป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิงแบบไหนด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวต้องจับตาดูการประชุมครมวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าหันไปดูรถที่บ้านเนี่ยเก่าพอดีเลย
จับตาดูแล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วย
ครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ทำประกันภัยก็ดูให้ดีๆด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
อ่ะขอบคุณคุณสิริมาครับ
ค่ะ